มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สวัสดีค่ะและนี่คือก่อนบ่ายคลายเครียดตอนพิเศษนะคะมะโรงมุกเต็งมะเส็งมุกชาม
สวัสดีครับ มาเสงมุกช่ำ ในปีนี้นะฮะก่อนบ่ายคลายเครียดของเราเนี่ยจัดสรรความฮาวาไรตี้แบบว่าครบรูปแบบครบทุกรูปแบบเลยนะ
ค่ะ ใช่
ทั้งละครเอ่ยแขกรับเชิญพ่อค้าแม่ค้าร้านเด็ดแล้วก็ตลกน้องใหม่ด้วย
ใช่แล้วค่ะต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะปีที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราจะเสิร์ฟความฮาให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
อืม
ใช่ครับวันนี้รายการก่อนบ่ายคลายเครียดของเรานะครับขนมุกเด็ดมุกฮามมาเป็นกระตักเลยครับ
เอาอะไรก่อนดี
อ่า เริ่มต้นเลยไหม
เริ่มต้นเริ่มต้น
เริ่มต้นด้วยละครสไตล์ไทยๆคลาสสิกคลาสสิกที่แบบว่าเอามา mix รวมกันไง
เรื่องอะไร
เรื่องสี่ยอดกุมารปะทะไกรทองเออบอกได้เลยไม่มีใครยอมใครผู้ชนะจะเป็นใครไปดูกันเลยครับ
เอ้ย
ตายดิ
พระเจ้าตานี่ของจริงของแท้อันตัวเราเชอเงยพระเจ้าตาเอิงเอยแห่งป่าหิมพานต์ฝึกวิชาละมนมนานเฮ้อเงยจนนานนม
เอา ลอง
อ่ะพวงขึ้นโยงลง
ยง ครับ
อ่ะขึ้นมาลงมา
เฮงเฮงเอยเอชาเอชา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 หน่อยแม่
สิ จานจาน
ไม่ร้องอ่ะไม่ร้อง
เงียบเงียบ
ทำไมนะคาถา
เขาไม่เตรียมมาครับอาจารย์
ไม่ได้เตรียมอะไรเราก็ต้องช่วยรับเขาหน่อยนี่เขาศิษย์รุ่นพี่เองเป็นรุ่นน้องไม่ใช่ไปยืนเดียวดายโดเดฟังเขาได้ไง
เออ ต้องต่อ
ต้องให้ความร่วมมือเขาหน่อยดิใช่ป่ะออส
น่ะ
ดีมากนี่ปรบมือ พวกเรา ต่อไปนี่ต่อไปจะโยนคาถา
อ๋อ
เอาให้สวยนะลูกโยนแล้วนะรับให้นะเออระวังออสออสระวังหัว
ระวังดัง
รัวรัวให้น้องหน่อย นับหนึ่ง นับสอง นับสามไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นประตูมันเดินออกมาเลยลูก บ้าปะเนี่ย นึกว่าโยนสูงหกเมตรโยนมาแค่นี้
เคยโยนสูงแล้วตกใส่หัว
เคยโยนสูง
ใช่ครับ
แล้วตกใส่หัว
ใช่
แล้วใส่หัวเป็นไง
พูดภาษาอังกฤษได้คำหนึ่ง
Thank you
No
โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
จะใส่ไข่เป็ดใช่ไหมไม่เอาไข่ไก่
ไข่เป็ดดีกว่า
โจ๊กเหยาะทิ้งนิดหน่อย
ไม่นาว
ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย
ไม่นาว
บีบมะนาวนิดนึง โจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้ว
อ้าวเดินกลับบ้าน
<laughs>
งักงักก็เป็ดยักก็กันงัก เก่งแกงักก็เป็ดยักก็กันงักบักก็จิกจิกวะ บักจิกจิกจิกจับบักบักกัดจักกัดจิกจังจุ่ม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  งงงงงงกูที่จะจ่ายถอนกูที่จะจ่ายถอนกูที่จะจ่ายถอน
เจ้าเดิน
หยุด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 
ไม่
พอแล้วนะ
ของวิเศษ
ไม่ใช่จะกลัวสิ
เฮ้ย
มันกลัวของวิเศษ
จะไปกลัวทำไมล่ะลูกนี่คือของวิเศษ
ไหนพ่อ
อะไรอ่ะ
พ่อ
นี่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  รวมที่รวมขึ้นมา
ถอนให้ใจ
ดูดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเอาทำอย่าเพิ่งเอา
ไม่เล่นเอาจริงเลย
โอ้ยพอแล้วอย่าไป
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
โอเคพ่อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อุ้ย แรงอ่ะ แรงอ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
แรงอ่ะ
ไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรือว่าเห็นเกลื่อนก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ อะไรลอยมา อะไรมา ตายแล้วพี่ พี่อย่าเดินลากหางสิคะ
เฮ้ย
ชัดกลัวชัดเลย
เฮ้ย พอพี่พูดปุ๊บผมก็ทำซาวออกมาเลย
ได้ได้ได้
เจ้าอยากจะรู้ใช่ไหมว่าข้าคือใคร นี่แหละคือ
สาว ใช่ป่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แบบว่าซาวฮึมฮึมอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่ามันยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
เออไม่เอามาซาวอย่างงี้
ไม่บอกแต่แรกแล้วค่ะ
นี่แหละคือ ฮึมฮึม เจ้าจาราทู เราเจอผู้หญิงสองคนนั่นแต่เราจะเอาแม่น้านะกลับไปในถ้ำของเรา
เฮ้ย
อุ้ยเอากลับไปในถ้ำจะเอาไปอย่างไรในรถสองคนยังไม่เคลียร์
ก็ยัดยัดไอ้นี่ใส่ท้ายรถได้
เปิดแอร์ทั้งวันเลย
พาเราไปเหรอ
จะยอมหรือไม่ยอม ถ้าไม่ยอม
พี่
เอาหางตีปาก
นะ
ไปไหมไปไหม
หลุยย่า
อาจารย์ค่ะ
ไก่ทองได้ได้ นี่เมาใช่ไหม
อาจารย์จะทีมน้องชายข้าแบบนี้
แอบแอบอาจารย์แอบอาจารย์
พาว่ายน้ำมา
อาจารย์
มันมึนน้ำ
อย่าให้รู้ได้เหลือกี่กระป๋องเนี่ย
อาจารย์เปิดออกมา
แล้ว
สี่กุมารจะออกมาเลยเหรออาจารย์
มาช่วยเจ้าเอง
เปิดเปิดอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยเปิดอย่างเงี้ยแหละแล้วเขาก็จะออกมา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวแล้วมาเปิดอะไรตอนนี้ไอ้ จริงๆเลย
โอ้ยคนเราไม่ใช่จักรยาน
ทำไมอ่ะ
ก็ถีบจังเลย
โชคดี ที่ข้าได้เทียนศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อฆ่าเจ้า เจ้าจงตายซะ
เฮ้ย
ชลันทูพี่ชลันทู
โอ้ย
ไปท่านพี่ไป
สู้เขานะคะพี่
เดี๋ยวเราหุ้นค่ามัน
เดี๋ยวทำไม
จะขออยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยได้ไหม
โอ้ย บ้าเหรอมันต้องแยกมันต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอันนี้ต้องสู้กันจริงจังค่ะแล้วน้องเห็นคนหนึ่ง
ใคร
พี่คะ
นี่ยังไม่ได้สู้เลยเนี่ย
พี่สั่งยังไม่ได้สู้ใช่ไหม
พี่สัง
พี่ใช้
ตาลห้อยตาลห้อย
พี่สังพี่สังดึกแล้ว
พี่สั่งคะ
พี่สังปล่อยพลัง
พี่สั่งอีกนิดนึงนะ
ปล่อยพลังจบเลย
พี่สัง
อีกนิดนึงได้ไหม
ก๊อกสุดท้ายพี่สัง
ปล่อยพลังจบเลยพี่สัง
ทำเพื่อน้องนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วรวบรวมพลัง
มาแล้วยัง
มาแล้ว
อย่างนั้นแล้วก็จะได้เจอกับข้าเฮ้ย
พี่สัง
มาแล้ว
โอ้โหเรียกได้ว่าคนนักแสดงมาระเบิดความฮากันน่าดูเลยเดี๋ยวเปรี้ยงปร้างปุ้งๆเลย
ใช่ครับและช่วงหน้านะครับพบกับนักร้องชาวอีสานครับชื่อดังครับมีเพลงฮิตติดหูทั่วประเทศกับเนื้อร้องของเขาจะเป็นใครครับรับชมช่วงหน้ากันเลย
ใครนะ คุณผู้ชมค่ะและนี่คือก่อนบ่ายคลายเครียดตอนพิเศษนะคะมะโรงมุกเต็งมะเส็งมุก
มุกฉ่ำ จนไม่เห็นกับตา จนเพิ่งใจมาเจอ
โอ้โหจะร้องทำไมเล่า
ก็คือแขกรับเชิญคนนี้เขาเป็นเจ้าของเพลงนี้ เออพบกับเขาเลยไหม
พบเลย
ดิดคิตตี้
ก่อนอื่นคุยกับเขาก่อนเพราะว่าติดตามเขาเหมือนกันโอ้ตั้งแต่ที่ล่าสุดคุณไปร้อง I Can See Your Voice
ครับ อันนั้นนานมาแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ได้ไปย้อนดู
ครับ
โชว์กัญชาให้ดูหน่อย
โชว์กัญชา
อะไรอะไรอะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อะไรอะไรลุกลุกทำไมจะร้องเหรอ
ไม่หากัญชาครับ
ไม่ใช่
โดเลมีเลมีเลมีโซลา
ไม่ได้
หนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้ อย่าพึ่งนี้ก็แล้วกัน
นอนตาย
นอนตายตายตน โดเร มี จนมาเห็นกับตา
ลูบขาหน่อยดิ เดินมาให้เตะซะงั้นน่ะ คุณดิดเตรียมตัวไว้
เตรียมตัวเลยนะคะ
ไหนไหนไหนโชว์ก่อนที่เอาไหนดูมาล่อนก่อนเลยนะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเตรียมตัวเราผูกไว้ก่อน
ได้ได้
พอคนไหนเก่าๆเคย แล้วก็ทิ้งขว้างตัวใหม่ๆยังหอมอยู่
ถ้าอยากจะให้พี่คุยดีด้วยนะ ไปลดจมูกออกสองเซน
ไม่ชอบผู้หญิงจมูกโด่งเหรอ
ไม่ชอบ
ทำไมพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
มันรู้ว่าอะไร
มันมันมันยังไงกูรู้พอไปยืนข้างๆจมูกมันบังหน้ามัน
เขาเป็นนางงามจมูกต้องโด่งไว้ก่อนถ้าไม่ชอบจมูกโด่ง ชอบไหม
มาเข้าอะไรตรงนี้ นี่เหมยหลิน
อ่ะ เดี๋ยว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 ไปซ้อมที่ไหนมาทำไมกลับทำไมกลับด้านพัดเขาพัดข้างหลังนี่มาพัดอะไรข้างหน้าเนาะมาข้างพัดอย่างนี้
เอาผมศิลปิน
ศิลปินไม่ไม่กลัวเมียคิตตี้ก็อกมั้งไง
ไม่เอาศิลปินมันก็ต้องมีทั้งหน้า A และหน้า B ครับ
เราให้เหมือนเขาเราให้เหมือนเขา
เขาหน้า A เราก็เอาหน้า B ไป ต้อง
อย่าพัดบ่ายแล้วอย่าพัดเดี๋ยวกลิ่นมันออกมา
ลูกชาย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ลูกชาย
นี่ลูกชายเหรอชื่ออะไรนะ
อุ้ยเขิน
และนามสกุล
ถามอีกแล้ว
น้ายังไม่ได้ถามเลยนะก็บอกเขาไปคนอื่นจะได้รู้พี่ดิดเขาจะได้รู้เราชื่ออุ้ยเขินแต่นามสกุล
ถามอีกแล้ว
ถามตอนไหน
หนูหนูชื่ออุ้ยเขินนามสกุลถามอีกแล้ว
อ๋อ
มาจากจังหวัดอะไร
ประจวบคีรีขันธ์
ได้
อ่าผู้เข้าประกวดคนต่อไป
ชื่ออะไร
อุ้ยอาย
อุ้ยอายอายไม่ต้องอยู่ตรงนี้เลยถ้าอายไม่ต้องอยู่ตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อประสบนามสกุลอุบัติเหตุค่ะ
ไอ้นั่นฮากว่าเยอะ
เพราะนะคุณดิดเกี่ยวไหมว่ามันชื่อเพลงคนเคยเลวที่มันไม่ดังเพราะว่าไอ้นี่คนร้องมันยังเลวอยู่ มันเลยขัดกันดวงขัดกัน
เอางี้ลองให้คุณดิดเขาร้องดิ
เออร้องคนเคยเลวดิ
คนเคยเลวคนนี้ขอสัญญา
ทำไมไม่กระซิบเร็วๆหน่อยล่ะ
ทำอะไรนะอะไร
กระซิบเร็ว
ๆจากนี้ไม่ทำให้เธอร้อง
จากนี้ไม่ทำให้เธอร้อง
จากนี้ไม่ทำให้เธอร้องไม่ทำให้เธอร้อง
ไม่ต้องเขาร้องดี
ลำบากทางใจมันบ่ตายดอกลาทิมไอายไปหักเขาสายเต็มใจอีหลีพันแม่เจ้าหากับอายก็คงลำบากเบิดปีบ่หัวในศาสตร์นี้ สิมีปัญญาดูแลเจ้าซ้ำเขาบ่แค้นหูคอจอลอคืนบ่ได้ใครบ่ออกคนกระจอกอย่างเฮาผู้สาวผู้เดียวแท้ๆก็ดูแลบ่ได้รักษาเอาไว้ กับ
โอ้ยนอกจากร้องเพลงเพราะแล้วเขายังเล่นตลกได้ดีอีกด้วยนะคนนี้ เก่งมากหน้ามาเป็นประจำนะเราตัวประจำออกไปสักคน
ใช่ ยังเอาออกไปไม่ได้ยังไม่มีตังค์จ่ายค่าชุดลิเก
ว่าใส่ยาว
แกะทีละเม็ดไปจำนำเลย
นี่บอกได้เลยว่ารายการของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยจะพบกับตลกคาเฟ่ยุคใหม่จะเป็นใครมาติดตามกันครับ
ครับผม
ยังอยู่กับก่อนบ่ายคลายเครียดตอนพิเศษนะคะมารวมมุกเต็งมะเส็งมุก
ฉ่ำนะฮะ อย่างที่บอกไว้ว่าช่วงนี้นะครับเราจะมาเจอกับตลกคาเฟ่รุ่นสุดท้าย
คือเขาจะตายแล้วเหรอ
หมายถึงว่ารุ่นที่แบบว่ารุ่นเด็กๆที่โตขึ้นมา
เจนใหม่เจนใหม่
เจนใหม่นะครับนั่นก็คืออาไทยวันนี้เขาพาเพื่อนๆมาหา
ใช่ครับและยังมีอาจารย์นุ้ยของพวกเรามาร่วมแจมกับเขาด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ขอบคุณน้องๆจากมหาลัยศรีปะเจ๋งวิทยาครับ
มีศรีปทุม
อันนี้น้องใหม่ ครับผมแล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็หมากย้อยวิทยาขอบคุณครับ
ครับ
มาผู้ใหญ่
มาให้กำลังใจกันถึงในสตูห้องส่งเลย
ครับผม
ไกลใกล้แค่ไหนก็มาให้กำลังใจตลอด
ครับ
อย่าเล่นเข้าตามากนะ
ทำไมพี่
โอ้โหเล่นเข้าตาไอ้คณะเมื่อกี้เป็นไง
โอ้โหไปตุ้มตั้มตุ้ม
ไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าสี่ห้าคนยืนกันหมดเลย
ใช่
และชื่อคณะยังไม่ลงตัวนะเนี่ย
ถูก
มันตั้งเรียงเลยไอ้ดะไอ้เก๋โง่เฮงไอ้ทอม
พี่ลูกตั้ม
ลูกตั้มนี่ยังเกี่ยงเรื่องชื่อกันอยู่เลย
ใช่
แต่มันไปตกลงกันแล้วบอกว่าใครหางานมาได้ให้เป็นหัวหน้า
อ๋อ
อันนี้ใช้ชื่อกลางๆแบบเยอะๆไปก่อน
แต่ว่าอันนี้เอาตรงไม่อยากเล่นดีมากพี่
ทำไม
ทำไม
เล่นดีมากกลับช้า
ทำไมอ่ะ
เอาเวลาเล่นฮาวลงไปสังเกตไหมก็จะไปเดินให้คนทัก
ใช่
เป็นไงพี่พอเล่นไม่ฮาเป็นไง
โอ้โห
ออกประตูนี้เลย
ไปหลายจังหวัดเลย
เทปนี้ออกไปก็เดินห้างสบายละ คนอย่างน้อยๆต้องทักแน่เคยไปเดินตลาดไหมเคยไปเดินไหม
โอ้ยไปประจำเลย
เออไปประจำแม่ค้าทักไหม
ทักครับ
ทักว่าไง
จะเอาปลาทูหรือปลาช่อน
ขายแผงเดียวกับปลาทูปลาช่อนครับ
อ้าวไปเล่นที่ไหนมาบ้างบอกเขา
ก็มีอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ประดันกันตังสงขลาสมิเด็จร้อยเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวสมิเด็จ
สมิเด็จมันเป็นหมู่เกาะหรืออะไร
แสงอะอย่าจับตูดไม่สัญญาณหาย
อ๋อขอโทษครับ
หนีดิผมเคยออกทีวีไหมเนี่ย
เคยออกตู้เย็นหนาว
ชอบจังเลยตลกเถียง
โอ้โหไปชมกันข้างล่างก็ได้พี่อยากเป็นดาราพี่
ใช่
อยากเป็นดาราไหม
อยากเป็นดาหลอย
เฮ้ย
อะไรก็ถามเรื่องดารา
ก็ดาราเหมือนกันแต่บ้านผมเป็นมอญพูดเลยเลยก่อย
อ๋อใครเป็นมอญ
พ่อเป็นมอญ
แล้วแม่
ผ้าห่ม
ไอ้บ้ามอนไม่ใช่หมอนผ้าห่มดารานี่เรียกอะไร
ดาหลอย
อ๋อยังดารา
ดาหลอย
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สอย
วิลลี่
วินหลอย
ลุงหม่ำ
ลุง
ลุงแมด
ทำไมเป็นลุงแมด
ย้ายไปอยู่สุพรรณบุรี
ไปยังไง
ไปแถดแถด
รถเบอร์อะไร
เบอร์แปด
โอ้สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เชียงใหม่
เชียงแมด
กระเป๋า
กระแปด
แว่นตา
แว่นตวย
แว่นอะไรนะ
แว่นตวย
เอาทำไมเป็นแว่นตวย
ย้ายไปอยู่บางกลวย
ก็ได้แฟนสาว
ได้แฟนสวย
แฟนมีตา
แฟนมีตวย
แฟนมีจมูก
แฟนมีจมวย
แฟนมีปาก
แฟนมีปวย
แฟนมีคอ
แฟนมี
อย่าอย่าหยาบเยอะนะ เดี๋ยวคนดูจะคิดว่าพี่เป็นคนเล่นนะ อุตส่าห์ใส่สูตรไม่ให้เหมือนกันแล้ว
<laughs>
กลับไปเลยถ้ายังไม่อยากตาย
หัวเราะแบบมีอำนาจ โกรธมาก
เฮ้ย ไป
โกรธสุดขีดซีนอารมณ์
เฮ้ยอยากตายใช่ไหม
โอ้โหจับมือทีสุดยอดมากเข้าถึงอารมณ์
เป็นโกง
ไปเสิร์ฟน้ำ พอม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  เขาเป็นใครมาจากไหนบ่มีไผเอิ้น
ไม่ทราบ
อันนี้เขาเป็นพระเอกอีสาน
อ๋อ
เขาเดินมาณที่สถานที่แห่งนี้ แววตาดูมุ่งมั่นและตั้งใจ เขาเห็นแล้วเท้าซ้ายเหยียบไปบนฟุตบาท มือขวาเขาอุ้มลังกระดาษ เงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าแล้วตะโกนขึ้นว่า
พอเราบอกหมอซิด
ทำไมไม่เอาไม้ออกไปด้วยแล้ว โอ้ยสองตัวเลยเฮ้ย ไอ้นี่ก็หันหน้าหนีกล้อง ไอ้นี่ก็ปักทำไม โอ้ยทีมแตกวันนี้
เขาเดินตรงเข้าไป ปึ๊บหยิบกุญแจขึ้นมาหนึ่งดอกไขไปที่ประตูรถ เฮ้ยนี่กุญแจเซฟเหวี่ยงทิ้ง หยิบไปหนึ่งดอกไขไปที่ประตูรถ ว้ายนี่กุญแจบ้านเหวี่ยงทิ้งหยิบไปหนึ่งดอกไขไปที่ประตูรถ เฮ้ยดอกนั้นใช่ โยนไปทำไมเล่าร
บกวนโยนคืนมาที่นี่เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับที่ร่วมกับเรา
ร่วมสนุกกับพวกเรา
ถึงที่หมายพอดีแฟนสาวเข้ามาเรียบร้อย
เป็นเวลาแฟนเข้ามา
อยากเจอคน มีไหมแถวนี้อยากเจอคนอับแถวนี้มีไหมเอ่ย
แต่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 แล้ว
ถ้ามียกมือบ้าง
ถ้ามียกมือบ้าง
ดูนิ้วกลางทำอย่างนี้
โอ้โห สนุกสนาน อะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
พี่สนุกกับเขาไง
โอ้ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาจะมาหาแฟนเขา
กลัวเขาเหงา
เป็นจังหวะเดียวกันที่แฟนสาวเข้ามาพอดี
เดินไปหา
เข้าไปนั่งในรถ ปิดประตู
นั่ง โหนทำไมไม่ใช่รถเมล์ นั่งสบายๆคาดเบลด้วย
คาด belt คาด belt หน่อย
ไม่ต้องเผื่อเขาไปไปเฮ้ย
ถึงเซ็นทรัลพอดี
พระเอกลงจากรถ
พระเอกลงจากรถครับ นางเอกลงจากรถ
ปิดประตู
เฮ้ยไม่แน่น
ไม่แน่นลูก
เฮ้ยยังเพเยออยู่ไม่แน่น
โซ่
ยังไม่แน่น
ปิดแน่นสิ ตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเธอเดินไปดูผู้ชายแล้วได้ไปแล้วไปเออเอาเลยถาด
โอเค
เยอะใกล้เยอะใกล้เขามีคิดนอกกรอบได้ลื่นนอกฉาก
โอเค
อ่านี่ไงอาไทยกับพี่นุ้ยรวมกันกลายเป็นคณะอาทุย
เหมือนเหมือนพี่นุ้ยรวมกับพี่ตั๊กก็เป็นอาทัก อ่ะอ่ะนะฮะก็มาสมกับเป็นตลกคาเฟ่รุ่นสุดท้ายจริงๆนะครับ
ปีใหม่ไม่เปลี่ยนมุกอีกเหรอ
มุกเหวอ
มุกแอร์ดังแบบนี้เล่นตลอดเลย
ครับก็สมกับเป็นตลกคาเฟ่รุ่นท้ายนะฮะ
ใช่ครับก็บอกได้เลยว่าเห็นอาจารย์นุ้ยมาแจมกับลูกศิษย์ด้วยมันคือแบบบรรยากาศที่แบบอาจารย์คอยแบบประคับประคองแล้วก็เจอแบบเด็กเจนใหม่เล่นด้วยกันนะโอ้โหสุดยอดเหมาะสมกับบรรยากาศช่วงเทศกาลปีใหม่เลย
ใช่แล้วค่ะก็ยังขออวยพรทุกคนมีความสุขนะคะขอให้มีเงินทองเต็มกระเป๋าเลยแล้วก็มีความสุขเกี่ยวกับรอยยิ้มเยอะๆมีแต่คนใจดีเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะอย่าลืมชมความสนุกกับก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะกับมะโรงมุกเต็งมะเส็งมุกฉับวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ